กี่เมล็ดครับถ้าฝักนึงอะ
สองร้อยกว่าเม็ด
สองร้อยเลยฮะ
ให้ฝากบ่อยมากเลยคู่นั้นน่ะ สั่งมาเมื่อประมาณ เดือนสิบปีที่แล้ว มาอยู่ได้ครึ่งปีแล้ว
เออพวกที่มันฟอร์มแบบกิกโกะตั้งแต่แรกๆเนี่ยมันมันจะกลายไหมฮะ
ไม่ถ้าเกิดมันเกิดแล้วมันก็จะเกิดเลยนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็คือกิกโกะใช่ไหมฮะที่เป่าเลย
ใช่ใช่ เออเนี่ยพวกนี้ก็ใช่เห็นป่ะ
อ๋อ เคยนึกตอนแรกได้คิดต้นนะ <laughs> นึกว่าได้คิดแหละเลี้ยงไปเลี้ยงมาพอสักพักนึงอ้าวเป็นแฝดสามแบบ
อ๋อ มันกลายเป็นแฝดใช่ไหมเออ
อ่าอ่าครับอืม
คือก็ก็เป็นบ่อยเหมือนกันอย่างนั้นเนี่ย อืม แรกๆมันออกยาวๆแล้วก็คิดว่าคิด
ครับโอ้โหผมก็คิดว่าคิด
นะมันแยกหัว เฮ้ยผมเคยซื้อไม้คริสมากระถางสองนิ้วอะคิดราคาเป็นต้นคริสเนี่ยพอเลี้ยงอยู่กับเราได้ครึ่งปีกลายเป็นแยกเป็นสองหัวกลายเป็นไม้แฝด
ได้
เสียราคาค่าคริส
ครับ เอ้ พวกพอเมล็ดยิมโนเนี่ยรู้มองด้วยตาเปล่าออกฮะว่าอันไหนพอเมล็ดอันไหนหน่ออะถ้าไม่บอกอ่ะ
ถ้าเกิดไม่ดึงขึ้นมาก็ดูไม่ออกแต่จริงๆแล้วว่ามันก็ดูยากนะเพราะว่า เขาบอกว่า ไม้เมล็ดเนี่ยตูดมันจะแหลมอย่างนี้นึกออกป่ะ
อ๋อ
เพราะมันจะมีส่วนของรากยื่นออกมาทำให้ตูดมันแหลมแต่ไม้หน่ออ่ะมันจะป้านสังเกตไม้หน่อไหม
ครับ
มันจะตูดมันจะไม่แหลม
ครับครับ
เออ
อ๋อ
คือมันมีวิธีดูหลายอย่างแต่ทีนี้
มันมันมัน มัน มันต่างกันไงฮะเมล็ดกับหน่อเนี่ยหรือความสีสีสีอย่างเดียว
ถามว่าต่อ เออจริงๆอ่ะ คนน่ะมักจะชอบคิดว่าไม้เมล็ดดีกว่าแต่พูดถึงอ่ะ ไม้หน่อเนี่ยมันถ่ายจากแม่ได้เปอร์เซ็นต์สูงกว่า